สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแล้วก็ ช่องเล็กๆของเราแล้วกันนะครับ LSW แฟนผีครับวันนี้ พูดคุยเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับผมคลิปสั้นๆของเรา นานๆมาที สองสาม วันมาทีนะครับผมใครที่ชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยเพจเล็กๆของเราที่จะมาพูดคุย เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณช่วงเวลานี้กันแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับแฟนผีทุกคนในช่วงนี้แล้วกันนะครับสำหรับตลาดของเราณตอนนี้ยังไม่ได้ใครเหมือนเดิม อัปเดตตลาดคือยังไม่ได้ใครเหมือนเดิมนะครับเฟงกี้เดยองนะครับก็มีข่าวเนาะอัปเดตตลาดซื้อขายกันก่อนนะเฟงกี้เดยองนะครับณตอนนี้ก็มีข่าวนะครับจอราโปตาอาไม่ใช่จอราโปตา จอห์นเมอร์เทอร์นะครับจอห์นเมอร์ทับนะครับก็ บินไปที่สเปนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกับดิวดิวเกี่ยวกับอ่า เดยองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็มันมีข่าวหลุดมีภาพหลุดมานะครับก็มาอัปเดตกันละกันว่าเฮ้ยอย่างน้อยจอห์นเมอร์เทอร์นะครับก็มีความทะเยอทะยานไว้ให้อยากจะเซ็นเฟรงกี้เดยองให้กับทางเอริกเทนฮากของเรานะครับก็เขาบินไปแล้วนะครับที่สเปนนะครับน่าจะไปอยู่ที่บาร์เซโลนาวันนี้แหละนะครับก็เขาน่าจะไปคุยเกี่ยวกับดิวนี้แหละครับดิวของเฟรงกี้เดยองนะครับผมก็โอเคนะมันมีการแบบเฮ้ยปิดดิวไม่ได้นะครับก็มีผู้บริหารระดับ ซี อี โอ นะครับลงไปดำเนินการเองนะจุดเนี้ยมันก็โอเคเลยนะครับผมก็มันเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเราอยู่แล้วสำหรับเฟรงกี้เดยองของเอริกเทนฮากเขาอยากได้ครับมันเป็นนักเตะที่อยู่แกนกลางแผนของเอริกเทนฮาก เขาต้องได้ครับสำหรับเฟรงกี้เดยองถ้าเราไม่ได้นะ โอ้โหโดนเยอะเลยสำหรับ บอร์ดบริหารในซัมเมอร์เนี้ย ไม่รู้คะแนนจะติดลบมากขนาดไหนนะครับสำหรับบอร์ดบริหารถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เฟรงกี้เดยอง ส่วนดีลอื่นๆนะครับอ่าแอนโทนีนะครับยื่นไปแล้วนะครับเขาก็ปัดนะครับเพราะว่าแน่นอนครับเขาตั้งค่าตัวไว้ที่ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านนะครับ เรายื่นไปแค่เท่าไหร่ห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบ หกสิบแน่นอนโดนปัดแน่ๆนะครับผมแล้วก็ ทางมาร์ติเนสนะครับผมเรายื่นไปละห้าสิบล้านตามความต้องการของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับแต่ว่า อาแจ็คยังไม่ได้ตกลงเขาเก็บข้อเสนอของเราไว้พิจารณา อันนี้น่าคิดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเฮ้ยตอนแรกอะเรายื่นไปที่สามสิบห้า สี่สิบถูกไหมณตอนนั้นอะเขาขอเราห้าสิบแต่เรายื่นไปแล้วห้าสิบอะ ถ้าเขาไม่รับก็คือเสียหมาเลยนะอาแจ็คบอกได้คำเดียวว่าเสียหมาเลยอาแจ็คถ้าเกิดว่าเขาไม่รับข้อเสนอที่ห้าสิบล้านส่วนนะครับมาร์ติเนสถามว่ามีใจไหมแน่นอนครับ อ่ามันมีข่าวลือข่าวออกมาค่อนข้างเยอะว่า มาร์ติเนสอยากย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งมีสองสโมสรครับที่แย่ง ตัวมาร์ติเนสอยู่ณตอนนี้ก็คือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับแล้วก็ทาง ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ถ้ามองถึงความเป็นไปได้นะครับผมก็แน่นอนครับมาร์ติเนสเขาอยากมาเล่นให้กับเอริกเทนฮากนายเก่าของเขาอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับของทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าเฮ้ยเรามีกุนซือที่เคยร่วมงานกับนักเตะนะแล้วนักเตะก็อยากมาร่วมงานกับกุนซือนั้น มันก็เป็นข้อได้เปรียบของเราด้วยก็เป็นข้อดีนะครับก็เป็นข้อดีของเรานะครับ ส่วนนะครับผมดิวที่ ฟาบิซิโอโรมาโน่ here we go ไปแล้วอย่าง คริสเตียนอิริกเซนณตอนนี้ ยังไม่เห็นวี่แววที่จะมาตรวจร่างกายเลย <laughs> คือโอเคครับเขา here we go แล้วนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยรอแค่การตรวจร่างกาย รอแค่การตรวจร่างกายรอแค่อ่าซูเชื่อนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องรอครับ อีริกเซนตกลงกับแมนยูแล้ว ฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับเยียวข่าว here we go แล้วเพราะฉะนั้นเราทำได้แค่รอครับรออย่างเดียว รอวันตรวจร่างกายรอชูเสื้อ นะจ๊ะสำหรับทางคริสเตียนอีริกเซนส่วนค่านงค่าเหนื่อยผมคิดว่าไม่น่าจะแพงประมาณแสนกลางๆ แล้วกันนะครับสำหรับคริสเตียนอีริกเซน เนาะสำหรับดีลอื่นๆนะครับผม โด พี่โดนะตอนนี้นะครับผมดิวขาออกนะพูดถึงดิวขาออกกันบ้าง พี่โดตอนนี้ เงียบ ไม่รู้จะเงียบไปไหนพี่โดกลับมาทีเหอะ ไม่กลับมาสโมสรก็ช่วยกลับมาในทวิตเตอร์แถลงแถลงไขอะไรสักอย่างให้แฟนบอลหายมึนงงอ่ะ คือตอนนี้คือแฟนบอลงงมากนะครับว่าเฮ้ยพี่โดหายไปไหน พี่โดหายไปไหนหนึ่งเลยคือโอเคครับเรารู้แค่ว่าจากปากของพี่โดนะเรารู้แค่ว่าเขาลาพักร้อน เอ่อเขาลาเอาง่ายถ้าเราทำงานก็คือลากิจแหละ เขามีปัญหาเรื่องของครอบครัวเขาลากิจ เรารู้แค่นี้จริงๆสำหรับพี่โด ส่วนเรื่องที่ว่าเขาอยากย้ายทีมอ่าเขาไปโผล่ที่นั่นที่นี่มันเป็นแค่ข่าวลือแล้วก็เป็นข่าวที่ไม่รู้สิถ้าสำหรับผมเขาเรียกว่าเฟกอะ คือมัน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 ไม่ได้ออกมาจากปากของพี่โด แค่เห็นรถพี่โดอยู่ตรงนั้นเห็นเครื่องบินพี่โดบินไปตรงนี้ ก็ผู้สื่อข่าวก็เอามาเล่นกันแต่จากปากพี่โดจริงๆเลยจากจากคำแถลงการของสโมสรจริงๆเลยจากจากพี่โดจริงๆคือเขาลากิจแล้วเขามีปัญหาเรื่องของครอบครัวถูกไหม นั่นแหละแค่นั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังรออยู่นะ รอพี่โดออกมาแถลงไขทุกอย่างให้มันกระจ่าง เกิดอะไรขึ้น เขาอยากย้ายทีมจริงๆหรือหรือเขามีปัญหาครอบครัวจริงๆรอแค่นี้ครับ ส่วนดีลขาออกที่เราสามารถขายได้แล้วนะตอนนี้ก็จะเป็นทางอ่า อันเดสเปเรล่านะครับผมขายให้ฟูลแลมได้ประมาณสิบล้านนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็โชคดีแล้วกันนะครับตำนานเบอร์สิบห้า <laughs> ยังจำได้เลยกูยังล้ออยู่เลยตอนนั้นเบอร์สิบสี่ สิบห้าเจสซี่ลินการ์ดกับอันเดสเปเรล่าตอนนี้ลินการ์ดไปก่อนแล้วก็เปเรล่าตามไปครับผมเบอร์สิบสี่ สิบห้าออกทั้งคู่แล้วนะ อันเดสเปเรล่าก็ไปอยู่กับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะครับผมก็เพิ่งเลื่อนชั้นมาจากแชมเปี้ยนชิพนะครับขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกปีนี้แหละก็น่ากลัวเหมือนกันนะเออน่ากลัวเหมือนกันเมื่อเปเรล่าไปอยู่ฟูลแลมไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนดีลอื่นๆที่เป็นดีลม้ามืดนะครับณตอนนี้ มันก็หลายข่าวนะมันมีข่าวลือหลายอย่างที่มาผสมกันเกี่ยวกับกองหน้าของเรานะครับที่ เออถ้าพี่โดออกจะได้คนนี้ถ้าพี่โดออกจะได้คนนี้มาแทนนู่นนี่นั่นแต่สำหรับผมแล้วนะตอนนี้ผมยังไม่อยากลุ้นดีลม้ามืดตรงนั้น ผมอยากลุ้นเกี่ยวกับพี่โดมากกว่าว่าเฮ้ยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพี่โด โอเคครับพี่โดไม่มาไทยพี่โดอาจไม่ไปออสเตรเลียพี่โดอาจจะไม่มา pre-season กับทีม มันเป็นเรื่องเกือบอ่ามันเป็นเรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะตอนนี้ที่พี่โดจะไม่มา pre-season แต่ คือโอเคครับผมด้วยคำว่าติ่งโด ด้วยคำที่ว่าเราเชียร์บอลในยุคของ โรนัลโดลูนี่เตเวส ถูกไหมใครเชียร์บอลในยุคนี้กดหนึ่งบอกผมหน่อยนะโรนัลโดลูนี่เตเวส มันเป็นยุคที่ผม ชื่นชอบโรนัลโดอะ ชื่นชอบลูนี่เตเวสไม่เท่าไหร่เข้ามาปีเดียวแต่ คือชอบสุดของผมคือลูนี่นะแต่ยังไงพี่โดก็คือสัญลักษณ์หนึ่งอย่างณตอนนี้ที่เรายังคงเหลืออยู่ในยุคที่ เราได้ทริปเปิลแชมป์เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแบบรัวๆมันยังเป็นสัญลักษณ์ณตอนนี้อยู่ ถ้าพี่โดย้ายโอเคครับผมผมไม่ติดผมไม่อะไรเลยแต่ถ้า ณตอนนี้ถ้าพี่โดเงียบหายไปจริงๆอ่ะ มันเป็นผลเสียหรือเปล่ากับแฟนบอลบางกลุ่มบางคนที่แอนตี้พี่โดจัดๆเลยอ่ะแบบเฮ้ยพี่โดทำแบบนี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ ยังไงก็กลับมาแถลงไขให้มันรู้ข่าวแล้วกันนะครับพี่โด เป็นกำลังใจให้แฟนผีทุกคนนะครับผมสำหรับ คืนนี้นะครับผมสองทุ่มเจอกันนะครับผมแฟนผีทุกคนผมคงไม่ได้ไปหรอก <laughs> ผมอยู่ที่นี่ผมอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผมผมคงไม่ได้ไปหรอกนะครับผมสำหรับ Bangkok Century Cup นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะปีศาจแดงทุกคนนะครับถึงว่ามันจะเป็นแค่แมตช์อุ่นเครื่องเป็นแค่แมตช์กระชับมิตรนะครับก็ ยังไงเราก็เชียร์นะครับเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคืนนี้สองทุ่มเจอกันนะครับสำหรับผมเองก็น่าจะอยู่ใน เอ เอส Play ดูฟรีครับผมใครที่ใช้ เอ เอส อยู่ก็เข้าไปกดดูกันได้นะครับที่ Bangkok Century Cup นะครับก็มันมีให้ดูฟรีอยู่แล้วที่ เอ เอส Play นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูไปดูฟรีได้ เอ เอส Play หรือใครที่อยากดูจอใหญ่ๆครับไปที่ นะ F อาร์ เอฟ เอฟ นะครับ Cinema ก็ไปที่โรงหนังได้หรือใครที่ไปอยู่ที่สนามนะครับใครที่ไปอยู่ที่สนามก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะมีโอกาสได้ไปผมก็ไม่มีโอกาสได้ไปหรอกเพราะว่าผมอยู่ที่นี่ผมอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะจ๊ะไกลมากนะครับแล้วก็บัตรแม่งแพงอะบัตรหมื่นบัตรหมื่นห้ากว่าจะได้เจอกับนักเตะอะไรประมาณนี้ไม่ไหวนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ อ่าสวัสดีเช้าวันใหม่สำหรับทุกคนแล้วกันวันนี้ฝากไว้แค่นี้ฝนกำลังจะตกเลยโอเคครับบ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ